วันนี้เป็นการฝึกปรับเปลวเชื่อมแก๊สเนาะ ต่อไปพวกเราก็เปิดถังออกซิเจนเวลาเปิดถังออกซิเจนเปิดไงลูก เปิด ให้สุดเกลียวนะเปิดให้สุดเกลียวเสร็จแล้วความดันในถังเป็นความดันสูงนะมาดูเกจตรงนี้มาถ่ายใกล้ๆตรงนี้ อันนี้คือความดันที่อยู่ในถังลูกนะความดันในถัง เวลาหมุนในสุดเกลียว หยุดก่อน เสร็จแล้วก็ หมุนกลับมา2หรือ3รอบ1 2 3ถ้าเป็นอะเซทิลีน
เปิดครึ่งรอบ
อะเซทิลีนเปิดอะไรลูก
ครึ่งรอบ
ครึ่งรอบนะ ครึ่งรอบ เข็มขึ้นมาแล้ว
มาเลย
แล้วก็หมุนปรับไปใช้งาน เข็มก็จะขึ้นลูกประมาณ2หรือ3ขีด อะเซทิลีนเปิดไปแล้วนะลูกต่อไปออกซิเจนหมุนปรับใช้งาน2หรือ3ขีดโอเคนะ อันนี้ก็เปิดคาไว้พอเปลวลูกปรับเปลวในการเชื่อม เปิดอะเซทิลีนนิดนึง มาแล้ว จุดออกนอกตัวลูกให้เขม่าเหลือน้อยที่สุดแล้ว จุดเสร็จก็เอาที่จุดแก๊ส spark lighter ไว้แล้วก็เพิ่ม วาล์วเซทิลีนลูกปุ่มสีแดงและสีส้ม เราปรับเปลวอะไรลูกเปลวกลาง ได้เซทิลีนปรับและเขม่าเหลือน้อยที่สุดก็มา control ออกซิเจน ปรับเปลวกลางลูก neutral ไม่ต้องถ่ายยาวลูกครั้งเดี๋ยวอาจารย์ถอดแว่นก่อน
Sorry อีกอะไอ้นิวอยู่
สร้างบ่อหลอมละลายลูก อาจารย์ยืมชิ้นงานใครก่อนเดี๋ยวให้คืนมา
ลบเลยซะ
ยืมชิ้นงานใครก่อนที่ทำเสร็จแล้ว ที่ขีดจะลูกปรับเร็วกลางไม่ได้ มาถ่ายใกล้ๆลูก ปรับเร็วกลางลูกสร้างบ่อหลอมละลายนี่เราเตรียมชิ้นงานขัดทำความสะอาดเรียบร้อยที่ขีดเป็นแนวสองเส้น ดูนะ
อุ้ย
เป็นงี้วะ
ไอ้สัส
เอ้ยเตยเอาแว่นมาหน่อยดิ
ตั้งมุมสัก30หรือ 45
ถ้าปิดสีดำมันมองไม่เห็นเลย
เชี่ย
เริ่ม
ถ่ายแล้วก็หยุดแล้วก็ตัดต่อนะลูกนะ สวมแว่นตาทุกครั้งนะเวลาเชื่อม
โคตรแสบอะ
เอียง หัวทิปประมาณ 30-45 นะลูก แล้วก็ส่ายนิดหนึ่ง
สายทางไหนคะ
แสงแสง
ใครถนัดซ้ายก็จับซ้ายถนัดขวาก็จับขวา
มีแว่นตาเหมือนกัน
ใส่ซ้ายขวาหรือว่าบนล่าง
ผมกูลงไปมันสิมองเห็นมันน่ะบ่เนาะ
บนล่าง
ของมึงยังพอเห็นอยู่แต่กูไม่เห็น
มืออย่าสั่น
เดินนี่คือลักษณะบ่อหลอมละลายโอเคนะอาจารย์จะสาธิตเดินให้ดูอีกแนวหนึ่งตัดแล้วก็เดินขยับนิดนึง โอเค เผาให้ชิ้นงานละลาย หยุดแล้วก็ตัดต่อไหมลูก มือนิ่งๆลูก นี่คือการสร้างบ่อหลอมละลายก่อนที่เราจะหัดเชื่อมจริง
นี่อันนี้มองเห็น อันนี้ดีกว่า ใส่ดู
ยอเชียว
นักเรียนเตรียมครีมขาวกับแปรงให้อาจารย์ ใช่ไหม เห็นไหมลูกแนวเชื่อม นะนี่คือการสร้างบ่อหลอมละลาย เสร็จแล้วก็เอาครีม ขาวแล้วก็แปรงขัดทำความสะอาด นะ ขัดทำความสะอาดใช่นี่ก็เสร็จแล้วนะคนละสองแนวลูก ขัดทำความสะอาด เอาเสร็จแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำเตรียมส่งโอเคเนาะ
แค่นี้
แล้วหรือบางทีก็ขัดทำความสะอาดแล้วก็ปล่อยให้เย็นตัวตามธรรมชาติเย็นตัวปกติธรรมดาโอเคนี่ก็เสร็จแล้ว สร้างบ่อหลอมละลายโอเคขอบคุณพวกเรามากโอเคนะ ครับอันนี้ที่นักศึกษาครับกำลังลองนะครับ การสร้างบ่อหลอมละลาย ครับ จะต้องสวมแว่นตาเชื่อมแก๊สทุกครั้งนะครับเวลาเชื่อม ครับหลังจากครูสาธิตนะครับสาธิตให้ดูต่อไปมาดูผลงานของนักศึกษาบ้างนะครับ ที่เขาเชื่อม ครับนี่ที่กำลังเชื่อมสร้างบ่อหลอมละลายครับ ลูกสาวในดูดิที่เชื่อมเสร็จแล้วมาโชว์ดู ไหน ในชิ้นงาน อันนี้ใช่ไหมที่สร้างบ่อหลอมละลาย